บุคคลอย่างสูงส่งของพวกเราทั้งหลาย วันนี้ก็เป็นโอกาสดีที่ ได้นำประธานมาชมเจดีย์ ที่กำลังก่อสร้างอยู่ก็จวนจะเสร็จแล้วแล้วก็พุทธบริษัทก็ได้มากราบได้ มานำสการข้อสิ้นข้อพร ลำดับต่อจากนี้ไปก็ได้ก็ ให้รับศีลจากพระเดชพระคุณพ่อท่านคลิ้งเพื่อเป็นสิริมงคลของชีวิต เพื่อความเจริญรุ่งเรืองของชีวิตเพื่อเป็นผู้ที่บริสุทธิ์มีธรรม หล่นอยู่ในดวงจิตดวงใจของท่านสามารถจะแพร่กระจายให้พุทธให้แก่พวกศาสนิกชนทั้งหลายให้ได้รับความร่มเย็นเป็นสุข ทุกๆท่านนะลำดับต่อแต่นี้ไปก็เชิญ รับใจสมานาคมจากพระเดชพระคุณ พ่อท่านคลิ้ง ก็เชิญ พ่อท่านมนต์พ่อท่านนายสิ้น
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สัมมาสัมพุทธัสสะ ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณัง
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณัง
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณัง
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณะกัมนังนิธิตัง
อามะพันเต
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเว เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิ
ปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิ
สีเลนะสุขติงยันติสีเลนะโภคสัมปทาสีเลนะนิพพุติงยันติตัสมา สีลังวิโสทะเย
ต่อไปก็ให้ประธานช่วย นำสวดนาม ส่วนกุศลแป้กุศลในพวก
นั่นเลยพุทธนะ
ศาสนิกชนที่ได้มากราบมาชมบุญญาบารมีของประธาน ก็นิมนต์ครับ
ที่มีน้ำ
อิมินามยกัมเมนะ โดยได้ชาผลบุญ แห่งข้าพเจ้าได้บูชาพระ ได้รับศีล ได้ให้ทาน ได้ฟังธรรม ในวันนี้ ขอกุศลนี้ ขอให้ข้าพเจ้า คลาดแคล้ว อบายภูมิทั้งสี่ นรกเปรตอสุรกาย สัตว์เดรัจฉาน ข้าพเจ้าเกิดจากหนึ่งชาติใด ก็อาจารย์ศาสนา พระที่รามเมตไตร ในพระพุทธเจ้าดี เจ้ากรุงปาลี นางปัตตรณี นางประคงคา นางแม่โพธิ์ทรัพย์ ทั้งชาวจุลกบ้านทั้งสี่ พญามัจจุราช ท้าวรุณหัก ท้าวรุณปัก กุเวนราช พระยายม ที่คุณมาศ จันจาตุมหารยา เมืองบนจนทุพรหม เมืองจำตั้งแต่นรกที่ขึ้นมา จนจุลพุทธจักรวาล อนันตจักรวาล ผ่านจากได้ที่ต้องถูก ก็ให้พ้นจากทุกข์ ผ่านทั้งหลายที่ได้ทุกข์ ก็ให้สุขสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป โดยเดชะบุญ แห่งก้าวที่ไปนี้ จงเป็นอุปนิสัย เป็นปัจจัยแก่พระนิพพาน ในอนาคตการ เบื้องหน้านุนเดิน
ประธานให้พร ชาวบ้านนะคิดให้เขาอยู่เย็นเป็นสุขได้ไงประธานว่าที่มาทุกคนนี่
นัง เปตานังอุปกัปปติจิตังปฏิตังตุยังติปะเม สุสัพเพปุเรนตุสังกัปปะจันโตปนะ ตามิโตเรีย สัพพิติโยวิวัจจันตุสัพพะโรโควินัสสตุ วัฏันตังโรสุขีติกายุโกภวะวิวัฏัน อิจังอุตตปจายโนสัตตาโรธัมมวันตันติยะ โอสุขังพลังภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุ อาสัพพพุทธาสัพพธัมมาสัพพสังฆานุภาเวสัตตาสติภวันตุเต
ผลตอนนั้นปนั้นก็มีความทุกข์นะครับผลตันว่า
อิมินามิกัมเมนะโดยได้สาผลบุญแห่งข้าพเจ้าได้บูชาพระได้รับศีล ทางให้ทานได้ฟังธรรมในวันนี้ ก็กุศลนี้ก็ข้าพเจ้า ขาดแคล้วอบายภูมิหนึ่งที่นรกเปรตทุนกาย สัตว์เดรัจฉานข้าพเจ้าเกิดจากหนึ่งชาติใดก็ให้ท่านรัตนา พระที่ยาเมตไตรจะมากลัดเมืองนานุนเติมและมุ่งญาติของข้าพเจ้า ที่หลวงรับไปแล้วและที่ยังอยู่และเทวดาทั้งหลายพระที่พระจันทร์ พระการพระพุทธพระหัตถ์พระศุกร์พระเสาร์พระรูปพระเกศทั้งเก้าพระนี้ ก็บุญนั้นนี้อุทิศไปถึงแก่ปู่ย่าตายาย พ่อเจ้าและแม่เจ้าและคุณบิดามารดาและคุณลุงป้าน้าและญาติทั้งหลายและเปรตทั้งหลายและคุณครู อาจารย์และพระมหากษัตริย์ทั้งมีชาติสัตว์ใหญ่ในพระภูมิเจ้าดีวงปาลี นางวัจรณีนางวคงคานางแม่โพธิสัตว์ทั้งชาวยุโรปาทุกที่พยามัจจุราช ชาวรุนฮักชาวรุนปะกเวนวาพยายมที่พุทธมาจัญญาทุก จนเย็นยุบพรหมบนจำตั้งแต่นรกวิจีขึ้นมาจนถึงมนุษย์โลก จนถึงหลับจนข้ามยักษ์วานนันยักษ์วานฐานหลังล่างมีความสุขความมาจากสุขกัน ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปในสายพ้นบุญยัง ห่างที่จงเป็นลมนี้ไรมันไป ในปณิพานเลยนะก็จะการบางนั้นเดิน
รับตาเจ้า ผู้มาพอดีผู้มา